ประสบการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจ แรงขับเคลื่อนที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลง เติบโตสู่สิ่งใหม่ๆ สร้างเส้นทางสู่อนาคต ครบทุกสีสันแห่งประสบการณ์
สวัสดีค่ะ เอมมี่ วันนิพาชัยนุวัฒน์ Motor Show Ambassador 2023 ค่ะ
แป้งฝุ่นวิชิธาดาน่วมสอน Motor Show Ambassador 2023 ค่ะ
สวัสดีค่ะ นก ปารมีสิริทรัพย์ทวี Motor Show Ambassador 2023 ค่ะ
จูเนียร์ ภัทรพร เมาลี Motor Show Ambassador 2023
สวัสดีค่ะ ออมสิน เมธัญวี ธิวัฒนพล Motor Show Ambassador 2023 ค่ะ
พวกเราเป็นทูตประชาสัมพันธ์พิเศษของงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 44 นี้ค่ะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะ เราจัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์ Colorful Experience ประสบการณ์ครบทุกสีสันค่ะ ซึ่งแน่นอนเลยนะคะว่าเมื่อคุณได้มาเดินงานนี้นะคะ คุณจะได้สัมผัสกับประสบการณ์มากมายค่ะ รวมไปถึงเทคโนโลยียานยนต์ โดยเฉพาะพลังงานไฟฟ้านะคะ ที่จะเข้ามาเปลี่ยนผ่านวิถีชีวิตของเราในปัจจุบันนั่นเองค่ะ
สำหรับการจัดงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 44 ในครั้งนี้ ได้มีแบรนด์รถยนต์เข้าร่วมแสดงนวัตกรรมยานยนต์มากกว่า 40 แบรนด์ และนี่ยังแสดงให้เห็นว่างานมอเตอร์โชว์ของเรายังคงเป็นงานที่สามารถช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นด้านนวัตกรรมยานยนต์ ด้านการท่องเที่ยว หรือด้าน event organize ที่เกี่ยวข้องต่างๆ อีกด้วยค่ะ
ภายในงานนอกจากจะมีรถยนต์รถจักรยานยนต์และชิ้นส่วนของรถให้เลือกชมกันแล้ว ยังมีกิจกรรมของทางด้าน e-sport ด้วยนะคะ นั่นก็คือ Gran Turismo Pro Series Thailand Championship 2023 ค่ะ จัดขึ้นในวันที่ 25 มีนาคมถึง 1 เมษายนนะคะ เกมการแข่งขันครั้งนี้จะใช้เกมการแข่งขัน Gran Turismo 7 ค่ะ และที่สำคัญได้รับลิขสิทธิ์ถูกต้องจาก Polyphony Digital ด้วย แน่นอนว่าจะต้องสนุกเร้าใจแน่นอน อย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะคะ
ค่ะสำหรับปีนี้นะคะก็พิเศษมากๆเลยค่ะในการจัดงาน Motor Show ครั้งที่ 44 นะคะในฐานะผู้จัดค่ะเราก็ได้ร่วมมือกับ TikTok Thailand นะคะและ Media Intelligence นะคะหรือว่า MI ค่ะในการทำ TikTok Motor Show นะคะเพื่อที่จะให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงคอนเทนต์และสิ่งที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงค่ะเรายังมีกิจกรรมให้ทุกคนได้ร่วมสนุกนะคะเพียงแค่ใส่คำว่า #challenge แล้วก็สามารถรับของรางวัลได้ด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ นอกจากในงานนะคะ จะมีรถยนต์นวัตกรรมใหม่ๆ และยังมีสาวๆ สวยๆ อีกเพียบด้วยนะคะ ในงานนะคะยังมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลุ้นรับรางวัลรถยนต์และรถจักรยานยนต์ค่ะ งานเริ่มวันตั้งแต่วันที่ 22 มีนาถึง 2 เมษายน ณ อาคาร Challenger Hall 1-3 ณ Impact เมืองทองธานีค่ะ เวลาตั้งแต่เที่ยงวันถึง 22 นาฬิกา และมาพบพวกเรากันเยอะๆนะคะ
แล้วพบกันนะคะ